ครับมาแน่นอน พ่อก็ฝันดีนะ มันต้องเข้าแม้เลขงวดนี่บ่อยู่ดอกต้องเข้า โทรมาแต่ไสครับนี่ มุกดาหาร อยู่กสิณครับ ครับ
บอก FC ให้พอสามตัว ถ้าสามตัว
บอกสามตัวสามตัวมีตัวใดนะพ่อ
สามตัวนี่มันมี246 346
246 346
อยู่ตัว
แต่ว่าพ่อมั่นใจที่ว่ามาตรงๆนี่คือตัวใดพ่อ
ให้46 64ครับเน้นเลยครับ ถ้าวิ่งก็วิ่ง4กับ6ถ้าวิ่ง